โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Speed Drifter นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งคลิปนี้ผมผมก็จะตามชื่อคลิปเลยเดี๋ยวมาซ้อมด่านใหม่กันนะครับผมนะ ซึ่งผมก็วิ่งไปแล้วคร่าวๆนะก็ ถือว่าเวลาก็ไม่ได้เร็วมากนะนะครับผมแต่ว่าก็พอได้อยู่นะครับผม อ่ะนี่ด่านใหม่ที่มีชื่อว่าด่าน Colosseum นะผมอ่ะ ซึ่งผมวิ่งนี่ก็โอ้โหหนึ่งนาทีสิบสองอยู่อันดับที่เก้าสิบเลย <laughs> คือโอ้โหอันดับหนึ่งเขาวิ่งได้หนึ่งนาทีสองแล้วนะครับผมที่จริง record ผมได้ศูนย์เก้านะด่านนี้นะผม อ่ะก่อนที่เราจะไปซ้อมนะเดี๋ยวพาไปดูลายวิ่งกันก่อนครับผม อันนี้เป็นลายวิ่งอ่าเป็นรถลายวิ่งของ class A Dawnbreaker คันนี้นะครับผม อ่ะ อ่ะมาครับผมเปิดตัวมา sideway ไปด้านซ้ายนะ หลังจากนั้นก็ drift ธรรมดาก็คือเลี้ยวกับ drift ธรรมดาปุ๊บ เลี้ยว drift เนี่ยมันเป็นเหมือน drift ให้ได้สี่สิบห้าองศามันจะคล้ายๆ advance นะครับผมแต่ว่าทำแบบนี้มันจะเร็วกว่า advance นะผมก็คือกดเลี้ยวกับ drift ค้างไว้นั่นเอง พอมันได้หน้าสี่สิบห้าองศาปุ๊บได้หน้าสี่สิบห้าองศาหมายถึงเวลาเรา drift ปุ๊บ mini boost มันจะขึ้นถ้า mini boost มันขึ้นแสดงว่าหน้ารถได้สี่สิบห้าองศาแล้ว พอได้สี่สิบห้าองศาแล้วปุ๊บให้เพื่อนๆกด quick turn นะกด quick turn โดยที่อย่าเพิ่งกด mini boost ที่มันขึ้นมานะ กด quick turn นะปุ๊บ กด quick turn เสร็จปุ๊บให้เพื่อนๆกดเลี้ยวกับ drift อีกครั้งหนึ่ง เลี้ยวกับ drift เพื่อให้ขึ้น mini boost นะแล้วเพื่อนๆก็ใส่ nitro มันจะเป็น ซี ดับเบิลยู แล้วก็กด อี ซี ยู เร็วๆนี่มันจะขึ้น base ซี ดับเบิลยู แบบนี้อ่า ด้านหน้านี้เป็นฉลับ drift นะก็คือเลี้ยวกับ drift ธรรมดานะผมแล้วกด quick turn อย่างรวดเร็วนะ อ่าด้านหน้าจะเป็นเหิน drift นะครับผมเหิน drift ตรงนี้เนาะ เหิน drift มาปุ๊บตัดในตัวกลางอากาศ ซี ดับเบิลยู นะผม ปุ๊บแบบนี้นะครับมันจะเป็นเหิน drift กลางอากาศตรงนี้ก็ advance นะผม นี่หรือสี่สิบห้าองศานะตรงนี้ quick turn ด้านบนแล้วก็ตัดในตัว ซี ดับเบิลยู นะผม อ่ะจุดนี้ค่อนข้างที่จะยากนะผม อ่าเดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำนะตรงนี้พอเพื่อนๆมาถึงตรงนี้ใช่ไหมเพื่อนๆตัดในโตนะ แล้วก็ทำ ซี ดับเบิลยู แบบนี้นะครับผม พอหลังจากทำ ซี ดับเบิลยู ใช่ไหมเพื่อนๆก็ drift ข้างบนก่อนที่จะถึงเหินนะตรงเหินให้เพื่อนๆกด เลี้ยว drift แล้วก็กดเลี้ยวกับเบรกค้างไว้แบบนี้นี่เลี้ยวเบรกปุ๊บนี่กดเบรกไว้แบบนี้ แล้วก็ปล่อยลงมากด quick turn ปุ๊บแล้วก็ต่อ boost นะผม อ่ะนี่ก็ต่อ boost มามันจะมาถึงโค้งข้างหน้าก็ใส่ ซี ดับเบิลยู นะผม ตรงนี้นะ ด้านหน้านี้ heavy brake นะ ซี ดับเบิลยู อ่ะด้านหน้านี้ก็ drift quick turn โดยที่เก็บหนึ่ง หนึ่ง mini boost เอาไว้นะ หลังจากนั้นก็กด mini boost หนึ่งครั้งแล้วก็ทำ C W C W นะครับผม อ่ะปึ๊บมันก็จะเป็นประมาณนี้อ่าลาย W C W นะ ตรงนี้ รอบสองก็เล่นเหมือนกันเลยอ่ะนี่เข้ารอบแรกนะนะจะเข้ารอบแรกด้านหน้า อ่ะรอบสองก็เหมือนกันเลยปึ๊บ ซี ดับเบิลยู อี ซี ยู ต้องนี้ quick turn ต่อ boost ปึ๊บ เหิน drift กลางอากาศ ซี ดับเบิลยู นะผม ตรงนี้ก็ สี่สิบห้า องศา ซี ดับเบิลยู ตรงนี้ quick turn ข้างบนแล้วก็ตัด nitro ซี ดับเบิลยู ด้านหน้าก็ตัด nitro ซี ดับเบิลยู ตรงนี้เลี้ยว drift ปึ๊บแล้วก็กดเบรกปรับหน้ารถแล้วก็ต่อ boost ตรงนี้ก็ ซี ดับเบิลยู ตรงนี้ Heavy ซี ดับเบิลยู ตรงนี้ quick turn เก็บหนึ่ง boost แล้วก็ต่อด้วย ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ลายมันจะประมาณนี้แหละผมนะลายก็เอ่อไม่ได้ยากมากนะลายด่านนี้นะผม อ่าก็ต่อ boost ไปอันนี้ผมวิ่งได้ หนึ่งจุดศูนย์เก้าจุดแปดสาม นะด่านนี้ อันนี้ผมวิ่งไว้คร่าวๆนะประมาณ หนึ่งสอง นะผม แต่ว่า record ผม ศูนย์เก้า นะเออ ผมคิดว่าผมลงได้เยอะกว่านี้อยู่นะผม อ่าเดี๋ยวออกตัวก็ sideway ไปด้านซ้ายนะนะผมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ปึ๊บ sideway ไปด้านซ้ายปึ๊บ quick turn แล้วก็เลี้ยว drift กับ ซี ดับเบิลยู อี ซี ยู ตรงนี้ต่อ boost ให้ได้นะถ้าไม่ได้สาม boost นะผม ตรงนี้ผมเดิน drift พลาดนิดนึง ถ้าลายมันเร็วที่สุดต้องไม่แตะเบรกนะตรงจุดเมื่อกี้นะผม จุดยากตรงนี้ด่านนี้มันคือจุดไหนก็คือจุดเมื่อกี้แหละจุดที่ผมแบบ เหิน drift โดยการใช้เบรกนั่นแหละนะตรงนั้นมันจะจุดยากมากนะสำหรับมือใหม่นะผม มันเป็นเทคนิคที่ค่อนข้างที่จะยากนะผม ตรงนี้ถ้าเอาชัวร์เลยก็ ซี ดับเบิลยู ไปเลยนะสำหรับรอบสองนะ ตรงนี้ quick turn นะแล้วก็ตัด nitro ซี ดับเบิลยู ตรงนี้ต้องทำเร็วๆเนาะในการตัด nitro นี่แหละตรงนี้แหละที่มันจะยากนะสำหรับมือใหม่นะครับผม โอเค หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะ ตอนนี้ผมก็วิ่งได้ประมาณนี้แหละประมาณหนึ่งนาทีสิบ สิบเอ็ดนี่แหละ ใกล้ๆกับ record นะเพราะว่าด่านนี้ก็ผมพยายามเก็บรายละเอียดอยู่ด่านนี้นะนะครับผม โอ้โห ไม่ได้ครับ โอเค โอ้ เก็บรายละเอียดยากนะด่านนี้นะผม โอเค อ่ะ เล่นได้ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู มาเลย โอ้ หนึ่งนาทีสิบ หนึ่งนาทีสิบจุดสองเก้า ก็ได้อยู่นะ แต่ยังไม่ new record เลย <laughs> โอ้โห เกือบ new record ไปพลาดจุดสุดท้ายนะ คือทำ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู ไม่ได้นะ รถไปสกิดก่อนนะ อ่ะ เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับในด่าน Colosseum เนาะ ตอนนี้ผมก็วิ่งได้ เอ่อ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ใช่ไหมเออ ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นะผม นะ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์จุดศูนย์หก นะ เกือบทำลาย new record นะ เกมสุดท้ายเมื่อกี้นี้นะผม ไปสกิด <laughs> ไปสกิดตรงจุดที่จะทำ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นั่นแหละนะผม คือรีบ เข้าโค้งเร็วไปหน่อยนะผม มาเลยไปสกิดนะ ก็ได้ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์จุดศูนย์หก นะ เดี๋ยวผมก็จะไปวิ่งเพิ่มไปซ้อมนอกรอบเพิ่ม คิดว่าน่าจะได้สัก ศูนย์จุดเจ็ด อยู่ ที่จริงคลาส A ลงได้ประมาณ ศูนย์จุดหก เลยนะ เออ ถ้าด่านเนี่ย แบบวิ่งดีๆนะครับผม นี่ อย่างเช่นอันดับที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยก็ ศูนย์จุดเจ็ด นะ ใช้อัตตอนมาตินด้วยนะผม อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้นะสำหรับการ อ่า ซ้อมด่านของผมนะผม สำหรับ ใครที่ ไม่รู้ลายวิ่งนะก็ หรือไม่รู้เทคนิคการดิฟนะก็ดูต้นคลิปได้ผมอธิบายไว้อยู่นะครับผม หรือสำหรับใครที่แบบ จุดนี้กดยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผมอ่ะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม